ขอเปลี่ยน
Oh, la di da da dee. Oh, la di da da dee. Oh, la di da da dee. Oh, la di da da dee.
แกส้มตำที่นี่เด็ดมาก
จริง
ร้านนี้แนะนำ recommend เลยจริงๆต้องแบบต้องลองต้องลอง
เหรอ ไหนเรียกพนักงานมาสิคะ
และเสิร์ฟเมนูนะครับ
อ่ะ ส้มตำ <laughs> ส้มตำปูเด็ดเด็ดขอแนะนำส้มตำปูม้าค่ะ
ปูม้านะครับ
ไหนเธอแนะนำสิ
น้ำตกไหม
เราต้มแซ่บอะค่ะ เอาแบบแซ่บเวอร์
จัดไปค่ะ
น้ำตกเลยค่ะน้ำตก
ข้าวเหนียวที่หนึ่งค่ะ
ทุกอย่างแซ่บสุด
แล้วก็ขนมจีนที่หนึ่ง
เหรอ อะไรอีกไหม
เอาไก่ย่างนะคะถ้าไม่เกรียมพี่ไม่กิน
น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่านะ
โอเค
โอเคแค่นี้ค่ะ
เร็วๆนะคะพี่หิวอ่ะ
หิวขอยไวขอยด่วนเอาเร็ว
อร่อย ไม่กินนะ
หยุด จะกินกันอย่างจริงเหรอ
อร่อย
ก็กินอย่างนี้สิ
มันไม่ได้ feel อ่ะ คือแบบที่บ้านเรามันไม่กินแบบนี้อ่ะ มันต้องใช้มือดิ มันต้องใช้มือ มันต้องจกอ่ะ แต่แบบ
อีสกปรกนะ แล้วร้านแบบนี้เนี่ยนะไฮโซขนาดนี้
แต่มันไม่ได้ feel จริงๆนะ
งั้นเธอก็หยิบไปคนเดียวสิ
ทำไงดีอ่ะ
ชอบกินส้มตำค่ะ
ส้มตำเหรอ ชอบกินเวอร์เวอร์ขอแบบพริกสิบเม็ดแซ่บๆปลาร้าจัดไป
ชอบนะฮะก็ชอบกินแต่ว่าชอบแบบไม่เผ็ด
ผมกินทุกวันเลยครับโอ้โหบ้านแม้ว่าจะอยู่อินเตอร์นะ แต่ผมก็ชอบกินส้มตำนะครับ
ก็ทานได้ค่ะ แต่ไม่ถึงกับชอบมาก
ไม่ตอบว่าไม่ชอบได้ไหมอ่ะ แต่ว่าขาดไม่ได้เลยดีกว่า
ชอบนะ ถือว่าเป็นอาหารโปรดเลยก็ว่าได้
มันเป็นมันเหมือนสลัดแบบไทยๆอะฮะก็เป็นรสชาติแบบเอ่อทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่เมืองไทยอยู่บ้าน
ไม่กินนะ
ต้องใช้มือดิ มันต้องใช้มือ มันต้องจก
สกปรกนะ แล้วร้านแบบนี้เนี่ยนะไฮโซขนาดนี้
แต่มันไม่ได้ feel จริงๆนะ
งั้นเธอก็หยิบไปคนเดียวสิ
หยุดเลยครับ นี่ไงปัญหานี้นะครับคุณผู้ชมครับ มันเกิดขึ้นมากมายครับ การกินส้มตำแล้วมันขาดสุนทรียศาสตร์ของการกินส้มตำครับ ใช้ช้อนส้อมเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยกินอย่างเงี้ยกินแล้วมันจะได้ feel อะไร อะไรสะกิดอะไรครับ
คุณเป็นใครคะ
คุณเป็นใครครับ นั่นสิครับ นี่โต๊ะใคร
โต๊ะฉันเรา
โต๊ะเรา
โต๊ะเรา นั่นไง แล้วผมมาได้ยังไง ผมจะมาบอกพวกคุณไงครับ เนี่ย จะบอกให้เลยว่าการกินเนี่ย คือดูนะดูนะ คือถ้ากินด้วยช้อนเนี่ย มันก็จะแบบ เนี่ย มันก็แบบเนี้ย ตักตักเนี้ย แล้วกินเงี้ย
เฮ้ย
อืม เนี่ยน้ำตกหมูเงี้ย เนี่ยตกหมูเงี้ย แล้วตักใช้ช้อนเงี้ยเงี้ย
อ้าว
อืมต้มแซ่บเนี่ย ดูดิ ต้มแซ่บเนี่ยอืมรสน้ำเนาะดู
อ้าว
อืมเนี่ยมันไม่ได้ feel คุณผู้ชม กินแบบรสชาติดีเนี่ยไม่ได้ feel ไง มันต้องมือ มือจกไง มือเนี่ยดูนะมือมือเนี่ยเนี่ยส้มตำเนี้ยเนี่ยจกปุ๊บ
อี
เนี่ยน้ำตกหมูเนี่ยดูเนี่ยตักมาเนี่ยเป็นอ่ะ
อี
ทั้งมือต้มแซ่บแบบอุ้ย
ทำไมไม่จกอ่ะพี่
อะไรนะ
ทำไมไม่จกอ่ะ
มันร้อน
เอารู้นี่
รู้ดิครับ แต่จะบอกว่าปัญหาการกินด้วยมือครับ มันได้ feel จริงครับ แต่ว่ามันไม่สุภาพ ถูกไหมฮะ มันสกปรกถูกไหมครับ บางทีมือไม่ล้าง บางทีมือเราอ่อนบางปวดร้าวกับพริกที่มันแสบร้อนอีกต่างหากเชื้อโรคเชื้อโรคลงไปเนี่ยใครจะกินต่อถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยใครจะกินต่อถูกไหมครับ
นั่นน่ะสิคะแล้ว
กินไหมกินไหมกินไหม
ไม่อ่ะ
ไม่กินไงเอ
พี่มาเล่นกวนซะขนาดนี้
เดี๋ยวพี่กินเองนะครับผมปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาระดับชาตินะคุณผู้ชมครับ ไปดูดีกว่าว่ามันจริงหรือเปล่าคนอื่นเขามองเห็นเหมือนผมหรือเปล่าอืมกิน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 เลย
ใครจะไปกินลง
พี่เล่นกวนขนาดนี้ใครจะกินอ่ะ
อ้าวโห
บ่อยขนาดไหนเหรอครับ ประมาณวันเว้นวันได้ก็ดี แต่ถ้าสองมื้อสามมื้อติดก็ไม่หวั่นครับ
กินเกือบทุกวันถ้าเป็นไปได้
ก็กินบ่อยนะครับ ชอบกิน
เอ่อประมาณเดือนละครั้งสองครั้งค่ะ
กินส้มตำให้อร่อยต้องใช้มือค่ะ ใช้มือใช้ช้อนส้อมมันดูแบบสะอาดไปอ่ะไม่อร่อย
ต้องเพื่อนเท่านั้น เวลาจกนี่สนุกมาก
ต้องกินที่บ้านและมือจกจ้ะ มือเด็ด
ข้างถนนผมก็จะไปนั่งกินนะฮะ ผมเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ส้มตำสุดยอดเลยครับ
มันก็ต้องทานที่แบบทานได้เต็มที่ไม่ต้องมานั่งแอ๊บใส่กันว่าต้องใช้ช้อนส้อมหรือใช้อะไรแบบ ทานเต็มที่มือจกข้าวเหนียว มือหนีบปลาร้าอะไรขึ้นมาแบบ ถึงจะได้อารมณ์และได้รสชาติที่แท้จริงครับ
ไปกินกับคนที่สนิทสนิทเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าให้สั่ง ปลาร้าได้ไหมหรือว่าสั่งอะไรยากๆหน่อยอย่างเงี้ยฮะก็กินกับคนสนิทเนี่ยจะสนุก
การเปลี่ยนแปลงนะครับวัฒนธรรมอาหารไทยครั้งยิ่งใหญ่ครับเกิดขึ้นคือการเปลี่ยนจากการเปิบข้าวด้วยมือครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชนหลายชาติเลยนะฮะทั้งแขกมาลายูแอฟริกาพม่าแล้วก็ประเทศไทยนั่นเองครับมาใช้เป็นช้อนส้อมครับเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม นะฮะซึ่งเป็นกุศโลบายครับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับทรงใช้อาหารเนี่ยเพื่อแสดงความศิวิไลครับหรือความทันสมัยของสยามประเทศนั่นเองในยุคสมัยแห่งการแสวงหาอาณานิคมของชาติตะวันตกในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ประวัติส้มตำนะครับส้มตำเป็นอาหารคาวของไทยอย่างหนึ่งครับมีต้นกำเนิดไม่แน่ชัดครับโดยน่าจะมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของไทยนั่นเองและประเทศลาวครับส่วนมากเนี่ยจะทำโดยมะละกอดิบที่ขูดเป็นเส้นมาตำในครกนะฮะกับมะเขือเทศลูกเล็กถั่วลิสงคั่วกุ้งแห้งพริกและกระเทียมนั่นเองนะครับปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาปูดองหรือปลาร้านะครับมีรสเปรี้ยวเผ็ดและออกเค็มเล็กน้อยนิยมกินกับข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ย่างนั่นเองโดยมีผักสดนะครับเช่นโจอี้บอยอ่ะกะหล่ำปีโอ้โหเก่ามากหรือถั่วฝักยาวครับเป็นเครื่องเคียงครับนี่ไงนะครับผมส้มตำเนี่ยเป็นอาหารที่แพร่หลายครับและนิยมรับประทานทุกภาคของประเทศไทยครับขึ้นหน้าขึ้นตาต่อชาวโลกอีกด้วยนะครับปาปายาปอกปอกนั่นในปัจจุบันครับมีการนำส้มตำเนี่ยไปแปรเปลี่ยนเป็นอาหารหลากหลายนะครับแต่ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนก็ตามนะครับส้มตำก็ยังคงรสชาติและก็ความคลาสสิกอยู่ตราบจนทุกวันนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูสเก็ตดีกว่าครับว่าสเก็ตที่กลั่นกรองมาจากหัวใจครับผมคิดมาเพื่อแก้ปัญหานี้สยบเลยราบคาบแน่นอน เป็นปัญหาเรื้อรังมานานปีครับใครๆก็อยากจะกินแบบให้มันได้ feel อ่ะคือเจอกับสิ่งสวยงามเจอกับความทันสมัยและยังได้ feel แบบเดิมๆอยู่อีกด้วย <laughs> มันคือ ขอเปลี่ยน กลับมารายการขอเปลี่ยนคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับปัญหาเกี่ยวกับการกินส้มตำครับโอ้โหได้เลยว่าเป็นปัญหาเรื้อรังมานานปีครับใครๆก็อยากจะกินแบบให้มันได้ feel อ่ะคือกินแบบเดิมกินแบบมันเกิดความไม่สุภาพไงมือจับไงบางทีมือเลอะไงเชื้อโรคอีกอะไรอีกนะครับบางคนเล็บไม่ตัดโอ้โหดำปี๋เลย อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ emotion เรื่องของอารมณ์คือกินจากช้อนส้อมเนี่ยแหมส้มตำคุณผู้ชมส้มตำอ่ะมันต้องกินจากมือมือแบบจับจกข้าวเหนียวจกส้มตำเข้าปากไงมันถึงจะได้ feel ไงมันเลยเกิดเรียกได้ว่าวันนี้ขึ้นมาปัญหาของเราเนี่ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูสเก็ตดีกว่าครับว่าสเก็ตที่กลั่นกรองมาจากหัวใจครับผมคิดมาเพื่อแก้ปัญหานี้สยบเลยราบคาบแน่นอนไปดูกันครับว่าวันนี้ผมคิดอะไรมาบ้างไปดูกันเลย
และมาถึงสเก็ตในสัปดาห์นี้กันนะคะ ท่านผู้ชมจะบอกว่าล้ำโลกหยุดโลกมากๆสำหรับผู้ที่รักการกินส้มตำนะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะถุงนิ้วจกอุ๊คุณพระค่ะชิ้นนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากถุงคลุมอาบน้ำค่ะอ่ะมันคลุมหัวได้ทำไมจะมาคลุมนิ้วคุณไม่ได้ล่ะคะแล้วก็คลุมนิ้วเลยค่ะคลุมนิ้วแล้วก็จกส้มตำโอ้ยมีความสุขแต่เดียวค่ะใครจะซื้อไปใช้คะคุณก็เอาไปไว้ที่บ้านของคุณเถอะค่ะเอาต่อไปนะคะชิ้นที่สองกันเลยดีกว่านะคะมินิลับแลแดนอีสานค่ะว้ายมันจะได้ยังไงล่ะคะถ้าคุณอยากจะจกส้มตำโดยที่ไม่อยากให้ใครมามองแถมได้บรรยากาศนะคะคุณแค่กางมินิลับแลแดนอีสานออกค่ะบรรยากาศท้องทุ่งนะคะหอมกลิ่นปลาร้าจกส้มตำอย่างไม่อายใครเลยค่ะไม่มีใครมองเห็นคุณกินส้มตำข้างถนนเขาก็อยากจะเอาไม้เขี่ยลับแลของคุณแหละค่ะสเก็ตนี้ตกไปนะคะโอ้ดิฉันไม่ปลื้มชิ้นสุดท้ายของการสเก็ตในวันนี้นะจ๊ะ เป็นหมวกค่ะ แต่หมวกอันนี้นะคะ ขอโทษเถอะค่ะดิฉันขอโทษนะคะ มันไม่ได้ใส่หัวคุณค่ะ มันเอาไว้ใส่ตรงคอคุณค่ะ หมวกอันนี้นะคะถูกออกแบบมาให้จักสานมาอย่างดี original บ้านไร่ชายทุ่งเลยนะจ๊ะ พอคุณใส่เข้าไปนะคะ คุณก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า คุณนั้นนั่งกินส้มตำอยู่ที่ถิ่นกำเนิดเลยทีเดียวค่ะ
ปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับที่ถูกกล่าวมาครับที่ทุกคนได้รับรู้ไปครับเรียกได้ว่ามันจะหมดสิ้นไปครับเมื่อเจอกับอุปกรณ์ชิ้นนี้อุปกรณ์ที่จะมาพลิก เรียกได้ว่าโลกนี้ให้กลายมาเป็นสิ่งใหม่เจอกับสิ่งสวยงามเจอกับความทันสมัยและยังได้ feel แบบเดิมๆอยู่อีกด้วย <laughs> มันคือ คีมจกส้มตำ
อะไรอ่ะ
โอ้ไม่ต้องบ่นเลยนี่แหละที่จะมาเปลี่ยนนวัตกรรม อธิบายก่อนเลยว่า เจ้าคีมจกส้มตำน้องๆสังเกตด้าม สีเงินแบบนี้นี่ทำมาจากวัสดุที่หมอฟันใช้ในการทำ เรียกได้ว่าประกอบอาชีพ ไม่ขึ้นสนิมและไม่มีพิษมีภัยต่อร่างกายสุดยอด สังเกตตรงนิ้วนิ้วตรงนี้เป็นนิ้วแบบที่เราหล่อจากนิ้วของคนจริงๆฉะนั้นเรื่องของความใกล้เคียงธรรมชาตินี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัสดุนี่ใช้โพลิเมอร์อย่างดีเรียกได้ว่าทนความร้อน หนึ่งพัน องศาเอาขึ้นไปเขวี้ยงใส่พระอาทิตย์ยังไม่ละลาย องศาที่เราเป็นองศาแบบนี้เราคิดมาแล้วว่าเป็นองศาของการจับที่ดีที่สุดน้ำหนักลงไปปุ๊บปั๊บอย่างนี้คือคีบอาหารได้ดีที่สุดไม่มีการหลุดไม่มีการลื่นแน่นอน ต่อจากนี้ไปกินก็จะเพลิดเพลินสบายใจแล้วก็ได้ feel เหมือนแบบดั้งเดิมนี่ครับมีมาให้คนละอันเลยอ่ะน้องเอาไปครับ นี่ น้องเอาไปครับ นี่ น้องเอาไปครับ
โหพี่
อะไรอ่ะ
ไม่เก๋เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เล็บเล็บก็แบบโอ๊ยน่ากลัวใครจะกล้ากินอืม
ไม่แฟชั่นเหรอ อ๋อโอเคพี่ดูนานละสำหรับน้องผู้หญิงที่เรื่องมากแบบนี้ที่ชอบความสวยงามแบบนี้เอามา ของน้องต้องเป็นรุ่นนี้ครับรุ่นเล็บเปลี่ยนได้ นี่อ่ะเอาไปอ่าเป็นไงชื่นชอบเป็นไงนี่ไง สามารถเปลี่ยนเล็บได้เสมอเหมือนที่เราทำเล็บเลยนี่เข้าร้านสปาเล็บต่างๆได้เลยแค่นี้เราก็กินอย่างมีความสุขแล้วก็ได้ feel ไม่มือเปื้อนไม่มีเชื้อโรคแล้วก็ได้ความดั้งเดิมอีกด้วยนี่ดูจะกินให้ดูก่อนเลยคีบนะครับนี่
โอ้
แล้วก็กินอย่างมีความสุข อร่อย
โห
ได้ feel เหมือนเดิมเลย อร่อย
กินบ้างอยากกินอยากกินอยากกิน
อยากทดลองใช้ ลุยเลยลุยเลย ในช่วงหน้าเรามีเสียงจากประชาชนคนไทย ที่เขาจะมาบอกว่าคีมจกส้มตำของเรานั้น มัน work หรือเปล่าสักครู่เดียว
ชอบครับ
ชอบครับ
ชอบมาก
รักเลยรักเลยเรา
ใช่
ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่สร้างสรรค์มากเลยนะครับ
ก็น่าสนใจนะ แพงเปล่า
ที่เอ็ดนี่นะคะพี่แต่ว่าแลดูมันลำบากไปนิดนึง
เอาเลิศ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 
เป็นนวัตกรรมมากๆแต่ว่า
Yeah, that's it really.
โปะหน้าเพื่อนได้ปะ
ได้ได้เหมือนกัน
ทุย